สบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนเนาะสบายดียามเที่ยงเนาะ ตอนนี้บ่าวลาวกำลังสิอ่อมขี้เหล็กอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่อมผักขี้เหล็กอยู่พ่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิตำยะนางเนาะ ปิดก้านยะนางก่อนพ่อพี่น้อง ปิดแล้วก็ตำเนาะพ่อพี่น้อง ตำข้าวเบื่อเนาะ
ยี่ยี่แล้วบ่ล่างพักแล้ว อืมครับคนมารอก็ล่างพักแล้วบ่
จะเพื่อนอยู่เด้อพ่อพี่น้อง ตำยะนางใส่ข้าวเบื่อก่อนพ่อพี่น้อง
เอาเก็บไปสักคน ช่องเตา
ก็ยังหลายแท้
มีน้อง สลากะสิอันขั้วแมงขี้ไห่พ่อพี่น้องรถเพลงไทยไปแห่มา บางหนึ่งหั้นเนาะ
มึงกระทิม
พอดีเฮ็ดกับข้าวสองอย่างพ่อพี่น้อง
โอ้ย ก็ไม่ได้
นี่ก็
มึงจะกินบ่
ไปแย่แมงขี้ไห่กับน้องสละเฮาเนาะ ให้ก็มาพ่อพี่น้องให้ก็มาฮอดเนาะ มาฮอดเฮ็ดกับข้าวต่อพ่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังโขกข้าวเบื่ออยู่พ่อพี่น้องเอ้ยตำข้าวเบื่ออยู่เนาะ ตำยะนางอยู่เนาะ เสียงดังรบกวนแหน่เด้อพ่อพี่น้องเสียงดังแท้เนาะ อันขี้เหล็กเราก็ได้ประมาณนี้เนาะประมาณปั้นหนึ่ง สลาเราไปหาเนาะ นางไปหาแล้วนางเห็นแมง ช้างแมงขี้ไห่แมงช้างอะไรเพิ่นก็ เลยชวนไปอัน เอามาเนาะ แมงขี้ไห่ก็หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะ บ่าวลาวก็ตำข้าวเบื่ออ่อมขี้เหล็กเนาะอ่อมขี้เหล็กใส่หมากหอยพ่อแม่พี่น้อง เป็นอิหยังที่สุดยอดเลยเนาะ บ่มีหนังใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอ้วน
อืม
ตอนแรกเจ๊จอนเราว่าสิมาเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็คาเวียกเนาะ เลยบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าว บ่าวลาวก็ลงมือเองพ่อแม่พี่น้อง ฝีมือก็พอใช้ได้เนาะ ก็บ่ถึงกับ พอแซ่บเนาะ <laughs> พอดูแลตัวเองได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ้า คือบ่อยากแหลก ต่อไปใส่หมากพริกให้พี่น้อง ประมาณนี้สิบ่เผ็ดบ่เนาะ ใส่เกลือจักหน่อยพ่อพี่น้อง พริกก่อนเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็ ปั้นขี้เหล็กมาใส่เนาะ อนุญาตดู ปั้นขี้เหล็กก่อนพ่อพี่น้อง ใส่มือเปล่าเลย ตามพ่อพี่น้อง ครกน้อยเนาะ <laughs> วันอันไปเทให้แหน่ ล้างก่อนเด้อ ตำขี้เหล็กน้ำมนต์พ่อพี่น้อง บ่มีกะทิใส่เนาะ บ่เราบ่ได้ซื้อกะทิมา ใส่กะทิก็เป็นเมี่ยงที่แซ่บสุดยอดเลยพ่อพี่น้อง ตำขี้เหล็กพ่อพี่น้อง ยังบ่ละเอียดคักปานใดเนาะ ตำแล้วแต่ผู้มักเนาะ บางคนก็มักละเอียด บางคนก็มักบ่ละเอียดเนาะ บางคนเขาเฮ็ดก็คือบ่ตำเนาะ เป็นใบเป็นใบเลย แต่นี่ก็คือสิตำเนาะพ่อพี่น้อง
ให้ความร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะให้ปลอดจากโรคระบาดแล้วค่อยมาว่ากัน
เสียงวิทยุเข้าก็
ค่อยมารบกันในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ใครจะอยู่ใครจะไปจะมีการเลือกตั้งไหมจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นไหมนะคะ
บ่าวลาวก็
ค่อยว่ากัน
บ่รู้ว่าแพ้ลิขสิทธิ์
นะคะแต่ตอนนี้คนไทยเราจะต้องช่วยกันก่อนนะคะสิ่งหนึ่งที่
เขาหรือบ่เนาะ
พอดีด้วยความที่ เสพข่าวเยอะนะคะก็เลยไปค้นหาข้อมูลนะคะจากมติชนออนไลน์นะคะ เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด
ช่วงนี้โรคระบาดหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิบเก้า โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรอุทิศสุภาสนะคะก็อยากจะมานำเสนอให้กับพี่น้องนะคะ
อยู่ในไสไปบ่อนใดก็มีแต่โควิดโควิดเนาะ
มันก็ไต่ไปตัวหมอน
ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ฟังกันนะคะอาจจะฟังหลายๆสื่อมาแล้วแต่
มันตายมันสิไต่ไปหน่อยได้
น้ำทอกใส่จมเลย
ขออนุญาตนะคะทางจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะ
เฮ็ดกูจูด
บางท่านก็เป็นเขาเรียกอะไรแฟนรายการของเรานะคะก็อยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้ทางบ้านได้ฟังกันนะคะ
เทน้ำใส่พ่อแม่พี่น้อง
บทความพิเศษนี้นะคะท่านบอกว่าสภาพปัญหานะคะในปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยขณะนี้ต้องกำลังอยู่ประสบอยู่เกี่ยวกับโรคติดต่อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องมาสองสามเดือนแล้ว
บ่าวลาวตำบ่ละเอียดปานใดเนาะ
และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะและเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงจากไวรัสโดยสามารถติดต่อได้ผ่านคนทางคนนะคะระหว่างคนต่อคนเมื่อมีอาการแล้วทำให้ ระบบการหายใจหรือปอดทำหน้าที่ผิดปกตินะคะ
ต่อไปใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วเราก็ไปค้างไฟพ่อแม่พี่น้อง
จนถึงขนาด ถึงแก่ความตายได้นะคะอันเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่ประเทศไทย
โอ๊ย ข้าวเบื่อยังบ่อันนั้นอยู่เนาะ
เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะเป็นปัญหาเบื้องต้นที่ ประเทศ
ต่อไปข้างพ่อแม่พี่น้อง
คนจีนเข้ามาสู่ในประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็ลามไปทั่วโลกแล้วนะคะ นำเชื้อเข้ามาสู่ประเทศไทย
ถ่านใส่ถ่าน
นะคะ มันก็เลยทำให้เกิดการระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันเนี่ย กำลังแพร่ไปทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ทั่วโลกด้วยสำหรับประเทศไทยนะคะพบว่าระบาดอยู่ในอันดับที่สองและมีการเพิ่มจำนวนขึ้นอยู่อย่างนะคะห้างสรรพสินค้าก็ปิด
รอหม้อเดือดแล้วก็ปรุงรสพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเบิ่งน้องสาระเราขั้ว
นะคะร้านอาหารก็ปิดนะคะ
แมงขี้ไห่ก่อนเนาะ หน้าตาแมงขี้ไห่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
คนก็เลย กลับภูมิลำเนากันเยอะมากนะคะ
ยังบ่เบิดได้นี่
นี่แค่ส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ส่งผลกระทบให้ส่งผลไปอย่าง
อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะ
จังหวัดต่างๆทั่วไปหมดเลยนะคะตอนนี้
ถือว่าหลายสมควรพ่อแม่พี่น้อง
นะคะก็
พ่อพุ่น
น้องสลาเรากำลังขั้วไข่อันขั้วอันแมงขี้ไห่ขั้วแมงช้างอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อันแล้วเราก็ปรุงรสเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปใส่ปลาแดกพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดกเข้าก็ได้เนาะ ใส่สิปุกๆนี่ คนก่อน เดี๋ยวข้าวเบื่อมันเสีย ข้าวเบื่อมันอนาคตนะพี่น้องเอ้ย จาง ฮ้อนพ่อพี่น้องเอ้ยอากาศก็ได้ ยามเช้าก็เย็นยามเที่ยงมาแบบนี้ก็ตับสิไหม้แต่ละมื้อพ่อพี่น้อง ต่อไปใส่แป้งนัวเนาะ ต่อไปใส่มะฮอยพ่อพี่น้อง มะฮอยยังบ่ใส่พร้อมกันเนาะเพราะว่า มันมันจะสุกเกินแล้วมันจะติด ติดกาก มันจะใส่ก่อนเราสิปรุงประมาณ
หอยอยู่ว่าหมอ
ห้าสิบนาทีพ่อพี่น้อง ใส่ผักพ่อพี่น้อง ตอนนี้อ่อมขี้เหล็กบ่าวลาวกำลังสิสุกเนาะรอผักสุกแล้วก็คือปรุงได้เนาะ คุบไว้ประมาณห้าอันห้านาทีพ่อพี่น้อง คั่วบ่าวลาวก็โคกโคกไปพี่น้องเอ้ย ขะลนบ่ให้มันติดก้นเนาะบ่ให้ข้าวเบื่อติดก้นหม้อพ่อพี่น้อง หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> รอให้ผักสุกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย คือผักบัวบ่อยากค่อยสุกปานใด ว่าก็อันนั้นหนึ่งนี่นะ
เอากระบอก
ไฟบ่อยากเฮืองนะ
ตัวนี้ชุบแล้วมาขายแล้ว
อันนี้กระป่งก่อนพ่อพี่น้องสุกแล้ว กินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง กับข้าวเราก็มีสองอย่างเนาะ ตอนนี้ก็อ่อมขี้เหล็กกับอ่าขั้วแมงขี้ไห่เนาะ สองอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง แจ่วเราก็บ่ได้เอามาเนาะ เจ้เราบ่ได้มาบ่
คนบ่อยาก
ลดความอ้วน
มาเด้อมวยมาเด้อ
อ้วนไปไสก็เดี๋ยวนี้นะ
แม่ง่วงช้างว่ามันแกงหน่อไม้ได้
เราไปบ้านน้ำบ่อว่านบ่อว่านหรือบ่
กับแกงขี้เหล็ก ซ่า
กินข้าว
แก้วห่อเช้านี่ได้สะ ว่าถึงบอก
ตู้
เอามาทำหน่อย ลูก
ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอากาศก็ได้อู้โคตรฮ้อนเลย
พอดีสามนี่บ่พอดีเบิดสามนี่บ่
บ่
ยังบ่
โอ้ย เย็นบ่
ตั้งไหนไหนเนี่ย
เบิดเบิดน้อยๆนะคะ
อ่าก็เบิดยามสิเว้า
บ้าค่ะ
ยังไม่เข้ม
แมงขี้ไห่พ่อแม่พี่น้อง
ตั้งแต่มันนัว
ความนัวน่ะมันนัวมันหักจางบ่ได้ว่ามันบ่นัว มันจางเฉยๆ
มันเค็มบ่
มันจางแนว ก็บอกว่า บ่เกี่ยว
บ่จืดก็บ่สร้างสิว่าแหละ
เกี่ยวมันว่ามันลดความอ้วนนะคะ
อ่าเพิ่ม
ความอ้วนซะก่อน คือไรล่ะครับเปิด
เขาจะมองผมมามา
มันก็ต้องเขา บ่มากกับบ่ต่างแม่นบ่สวยไหม
แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วแต่บ่ใส่กะทิเนาะ
ไม่ใช่ไม่สี
ก็บ่อุ่นจะปุกสี่
อืม
หย่อน
ไม่เย็นสบาย ลมพัดวีวีมาพี่น้อง
เอาบ่เลย
อืม
ผักมันเป็นมือเลยจ้ะ
อืม
มันจะคืออืมเขาจะแกงหน่อไม้นี่จ้ะ ก็แกงหน่อไม้ได้ปะอืม เพื่อฟ้าหนังก็ย่างมาบ่เห็นเนาะ
อืม
ตักมาสิ แล้วก็เจอจะมาเออบอกให้ลูกบอกให้ลูก คนมันก็หอมแต่ว่า มันอยากสมเนาะคนสวยเนาะ
ให้พี่เล็กไม่ชม
อืม มันสมมากคนนี้มันสม
อืม
กี่กี่ เรากี่สูง กี่อันนั้นบอก
กิ๊ก
กิดกิด
แมงขี้ไห่กับกะละมังหนึ่ง
กระซ้ำหน่อยมันจะ
มัน ใส่ตู้เย็นละหัว เดี๋ยวเอามากับกิน
สร้างหาบาทหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเสียดายเลย อืม โจ๊กเองทั่วเอง
ห้อยเกิดขึ้นอะไรแล้ว แม่นางแกง ไม่ใช่มักพริก ผักกะหล่ำ
ไป
เนี่ยเป็นไงผม แกงเป็นใบหลับจ้าโอ้ย เอายังมานัวหวาน หลายคนก็หลายแกง ถ้าประจำหมุนได้ แกงเป็นใบหรอก กินผัดแซ่บไปแน่นอนอีก บางอัน เนี่ยเบต้าแกงเหรอ มันใส่หนัง มันก็เห็ดนั่นคือเฮา แบบหญ้าแกงเผ็ดแกงเป็นใบแบบนั้น มันกับบันัวไปนั่นแล้วจุ่มบ่จำ
อืม ไม่ได้มากินก่อน
หยำใส่ใบมันกับบันัวไปได้แล้ว มันจะคุมจะเผามันน้ำเนื้อจนบุ้มมาเลย จะเผาคุณอ่ะ
อืม
โอ้เจ็บแอวเด้ เจ็บเรื่อง เจ็บแต่เจ็บบาปเนาะ
ยังเต็มเตือ
อิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเต็มตื้ออยู่ แมงขี้ไห่ก็ยังบักหลายเนาะ อ่อมขี้เหล็กก็ยังหลาย อิ่มจนพุงสิแตกแล้วพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะแซ่บๆกันใหม่กับบ่าวลาวเนาะ แซ่บๆกับบ่าวลาวใหม่เนาะเว้ากับเว้ากับผิดเก่ากะถึก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวแด่เนาะ บ่าวลาวก็ บ่ค่อยได้ลงคลิป บางคนก็จะถามหาเนาะ ช่วงนี้คาเวียกพ่อแม่พี่น้อง
สิพยายามกับบ้านนี้ติ
แต่ก็พยายามหาเวลาว่าง